ชื่อเขียวมาตัดผม ตัดรองทรงธรรมดา วิธีตัดของช่างอ้อนมันง่ายนิดเดียว รองทรงหล่อถ่ายบัตรประชาชนนี่ผมยังไม่ตัดนะครับดูก่อนนะครับ คือผมจะตัดให้ดูข้างหลังก่อน เราเขาจะตัดเป็นจากมาทรงซอยเนี่ยเขาจะตัดเป็นรองทรงผมสวมฟันเบอร์สองก่อนนะครับ ปึ๊บ สวมฟันเบอร์สอง สวมฟันเบอร์สอง ช่างอ้อนตัดง่ายๆนิดเดียวครับผมยาวมากเลยนะ เอาเบอร์สองนะครับสวมชาวเน็ตขอมาว่าให้ตัดให้ดูบ้างผมยาวๆอย่างเงี้ยตัดให้ดูแล้วก็เร็วทันใจรวดเร็วด้วย อืม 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 นี่ครับตัดอย่างนี้เป็นแล้วครับเนี่ยเป็นรองทรงแล้วแต่ว่าเราก็เก็บเอาเอาเบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งกับหวีสร้างแบบเก็บอีก ให้ดูชัดๆเลยนะครับซ้ายขวา ใช้เบอร์สองเป็นตัวตัด สำหรับผม หยิกหยองหยิกหยักโศกหรือว่าหยิกขอดเนี่ยครับทำอย่างนี้แหละครับเนี่ยผมยาวๆมากเลยผมก็ยาวมากเลย ดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับ ง่ายนิดเดียวชาวเน็ตขอมาว่าตัดให้ดูบ้างวิธีง่ายๆช่างอ้อนบ่ บางคนก็กดมาถามว่า มันเป็นยังไงมันถึงตัดยากผมหยิกหยักหยอกเนี่ยดูยาวมากเลยครับผม ออกปุ๊บเลยวิธีตัดง่ายๆนิดเดียว ด้านนี้ก็ดึงมาตรงใบหูเนี่ยเนื้อริมใบหูเนี่ย ใช้เบอร์สองนะครับเนี่ยเบอร์สอง ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะคนหล่อเลยนะครับแป๊บเดียว ทำอย่างนี้ครับถ้าเป็นทรงซอยก็ควงซ้อหูถ้าเป็นทรงซอยกันเล็มก็เล็มบางแต่ที่เราใช้เป็นรองทรงเราก็ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เบอร์สองไปก่อนนะเบอร์สองสวนลงเบอร์หนึ่งถอดฟันเบอร์สองออกปุ๊บ เอาเบอร์หนึ่งมาใส่เนี่ยเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ ใส่เบอร์หนึ่งปั๊บ แล้วก็เอาหวีสร้างแบบมาแล้วก็ไถตรงจอนขึ้นอย่างนี้เป็นรองทรงละ ปื๊ดปื๊ดเลยนะเห็นไหม ส่วนอื่นก็เอากรรไกรเบอร์ศูนย์เล็มนิดหน่อยก็จบ นี่ดูเบอร์ศูนย์นะครับตัดอ้อมมาเลยอย่างนี้ หรือเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งตัดมาเนี่ย ไล่มาติ่งหูกึ่งกลางใบหูเนื้อริมใบหูแล้วแต่เราต้องการ ปึ๊บปึ๊บวิธีแรกก็คือเอาเบอร์สองสวนลง วิธีที่สองก็เอาเบอร์หนึ่งใส่แล้วก็เอาวีตั้งแบบเป็นตัวมาเขี่ยลงแล้วก็ตัดอย่างนี้ ง่ายครับนี่ ครับนี่ ทีนี้เรามาดูหลังจากที่เรา ใช้เบอร์หนึ่งแล้วเราก็แต่งขอบอย่างนี้นะ ใช้เบอร์ศูนย์เป็นตัวแต่งขอบ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บง่ายๆนิดเดียวครับให้เป็นรูปตัว ยู อย่างนี้อ่าเป็นรองทรงแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูข้างๆนะครับเนี่ย แต่งจร ใช้เบอร์ศูนย์เป็นตัวแต่ง โค้งตามใบหู ปึ๊บนะ ปึ๊บนะ อ่าโค้งอย่างนี้ปึ๊บนะ สวยเลย ทีนี้ถ้าอยากให้มันนวลสามมิติคือหมายความว่าตัดผมสามมิติแล้วก็เปลี่ยนเบอร์ศูนย์ออก แล้วเอาเบอร์ศูนย์จุดห้ามาปรับฟันลงต่ำสุดเปิดสวิตช์ จะกลายเป็นสามมิติเลยครับนะ ซึ่งเทคนิคของช่างอ้อนเนี่ยทำง่ายมากเลยครับ ให้ชาวเน็ตได้ดูพอพอเป็นแนวทาง แล้วก็ลองปฏิบัติทำ ช่างอ้อนสอนให้ฟรีๆเลยเนี่ยสอนในโทรศัพท์ ครับอันนี้เป็นรองทรงแล้วครับ ครับนี่ดูนะครับวิธีตัดด้านหน้าก็ไม่ต้องเอาสามนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วสามนิ้วครึ่งแล้วแต่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ